เอ๊ถึงแล้วครับผม โอเคนะฮะ แล้วก็มาถึงแล้วนะฮะ
โอ้ยเหนื่อยเนาะ
เออกว่าเราจะเดินกลับไปกลับมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะฮะแล้วก็มาถึงจนได้นะ เอากูติดเนี่ย โอเคครับ
เหนื่อยเหลือเกินมึงดูรถเวสป้าผมนะ แหม
ครั้งนี้เราจะขับให้มัน ปลอดภัยที่สุดนะฮะ
คุณดูรถของผมไปจอดที่ไหนครับ
<laughs> โอ้โห นั่นไง
เอ้ารถคุณมาแทรกหน้า
<laughs> โอเคครับ เราจะพยายามขับให้มันปลอดภัยที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้นะ คือไม่ขับเลยนะ โอเค
เราต้องไปเอาเทรลเลอร์จากจุดที่เป็นสีชมพูนะ
ครับ ไป SF เอ้ยไปเมืองเราดีกว่าไหมครับ ผมว่าน่าจะง่ายกว่า
เหรอผมว่า เหรอ
ครับ
ไปทางนี้ดีกว่าผมเชื่อผม มันใกล้ดิ
ไม่ มันมีแค่อันเดียวครับ คือมันแข่งเวลาไม่พอ แข่งกับเพื่อนเราด้วยครับ
อ๋อ คือเราต้องเอาสองอันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยกูขึ้นภูเขาไปแล้วแม่ มันอันตรายมันอันตรายเพื่อนมันอันตรายโอเคเรากลับเมืองเรานะแล้วมึงดูถนนด้วยนะ
โอเค
ต้องตามถนนไปนะ ทางนี้ใช่ป่ะ
นะ เรามาทางไหนแล้วครับเนี่ย
เรา ตอนนี้เรา invert อยู่ใช่ไหมเถอะเราอ้อมไป
โอเคครับ
เรามาดูเฉยๆเราไม่ห่วงเวลา มาทำงานให้ทุกคนดูเฉยๆ
ใช่ครับ
กลัวละขับรถนี้ต้องเป็นกลัว
ขับรถอื่นนี่บินเลยอะ โอ้โห มันมีอยู่อันเดียวเนี่ยครับนั่น
ผมอาสาขึ้นไปด้านบนเองครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะตามคุณไปแล้วแหละ
มันไม่ไกลหรอกคนดูดิสะพานแค่ข้าม
ใช
สะพานนิดเดียว
่
แต่ว่าผมไม่อยากอ้อมไงเมืองเรามันอ้อมเยอะ ไอ้เหี้ย
ดูดู
อันตรายตรงนี้
<laughs> โอ้โหดูมันอ้อมดิไม่ใช่อ้อม โอ้โห
ไม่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 
<laughs>
เจอกันโรงพยาบาลมั้งมาละ
เออ โอเค เดี๋ยวผมจะไป ส่งเองนะ คุณก้องก็รอรับอาชีพใหม่เลยแล้วกันนะ
ผมตายเลยเนี่ย โอเคตายละ Achievement Unlock
ซูดีไซน์ใช่ไหมครับ
เนี่ย ไปดูกูเกิดไหนเนี่ย แหม โรงพยาบาลที่ไหนเนี่ย
ลงมาเหมือนนู่นอะเมืองซาฮารา
ทำไมผมไม่เห็นตัวผมเลยอะ
นี่พอเรามาถึงเทรลเลอร์แล้วเราก็พุ่งชนมันนะแล้วก็ ให้กดอะไรอ่ะ
ปัญหาคือขากลับนะครับ
มันต้องทำยังไงอ่ะ เฮ้ย
ต้องเอาตูดชนกับเทรลเลอร์
โอ้โห my god นี่
ผมจะถึงจุดเทรลเลอร์นี้แล้วครับ
โอเคครับได้เทรลเลอร์แล้ว ให้เรากลับไปไหนวันนี้
กลับไปที่เดิมครับ
โอ้ไม่ได้ใกล้เลย โอเคมาถึงแล้วครับ มาถึงทรง โอ้มี เยี่ยมโหได้ 2,400 เลยครับ แล้วผมจะไม่ทำงานอีก โอเคกลับละ ข้อดีของอาชีพนี้ก็คือได้เงินเยอะนะ ได้เงินเยอะมากนะครับแล้วก็ แค่นั้นแหละครับแล้วก็ข้อเสียนี่ก็คือ รถขับยากมากนะแล้วก็ รถขับยากมาก แล้วก็ พื้นที่นี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะถึงจะได้ตังค์เยอะก็เถอะแต่ตกน้ำนี่คือแบบมันก็คือรถมันไม่หายอะ ตกแล้วมันรถไม่หายแล้วแบบมันก็ นะบางทีสิ่งที่มันเราต้องการเหมือนรถพิซซ่าอย่างเงี้ยคือเราอยากลงจากรถพิซซ่าบ้างมันผิดหรือเปล่าอ่ะแค่นั้นแหละ อันนี้มันไม่ให้เราตกนะฮะ แม่งเอ้ย จะไปไหนต่อเนี่ย ไปรับชีพต่อไปดีกว่า แท็กซี่แล้วเนี่ย ไอที่เราคิดว่าเป็นถังขยะใช่ไหม
อืม ใช่
จะบอกอาชีพแท็กซี่นะอาชีพแท็กซี่ก็คือเป็นอาชีพที่เราต้อง ส่งคนอ่ะในการบีบแตรใส่คนที่มันยังกำลังยืนอยู่ก็คือเป้าหมายของเรานั่นแหละพอเราปีนเสร็จมันก็จะมาในรถเรานะ มันจะถามเราก่อนว่าเอ้ยจะเข้ารถมาไหม เฮ้ยจะให้เรา จะบริการเขาไหมอย่างเงี้ยแล้วก็กด yes แล้วก็จะพาเขาไปส่ง ที่เมืองนะฮะส่งที่ที่นึงอ่ะซึ่งก็ไม่ได้ใกล้เอ้ยไม่ได้ไกลอะไรมากนะ
ปัญหาคือสัญลักษณ์เทรลเลอร์ผมยังไม่หายเลยครับ ชมพูทั้ง map เลยครับ
โอเคแท็กซี่ แท็กซี่คือสัญลักษณ์ตัวทีที่เรา เผลอพลาดไปดูตอนที่มันคิดว่ามันเป็นแทรคเตอร์นะฮะ นั่นแหละมันจะเป็นสี เหลืองๆสีตัวทีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะฮะ น้ำตาลอ่อนๆอ่ะ โอเคครับ กด E เพื่อ start job ปุ๊บ ก็จะมี รถแท็กซี่ของเรานะฮะ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค ตรง แล้วสัญลักษณ์ก็คือสีน้ำเงิน ใช่ไหมครับ
ครับ ข้อดีของอาชีพแท็กซี่นะครับ ก็คือมันสามารถทำงานได้ต่อเนื่องนะครับ
ใช่
แล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ
<laughs>
เฮ้ยแล้วก็ รถมันนั่งได้หลายคนนะครับ
อ๋อ
ข้อเสียคือได้ตังค์น้อยนะฮะ แล้วก็ แค่นี้แหละครับ
<laughs> คือไอเนี่ยมันก็ดีอยู่เพราะมันอยู่ในเมืองนะ แล้วก็แบบ คือถ้าสมมติว่าเราแบบ อยากจะเลิกก็ ลงเก้าอี้มาได้เลยลงรถมาได้เลยนะ นี่เราปิ้นหนึ่งครั้งแล้วก็กด yes get in แล้วเราก็จะปาไปจุดสี เขียวเขียวแป๊ดเลยเขียวมะนาวนะฮะ ปัญหาคือมันมีที่นั่งกันหลายคนแล้วทำไมมึงไม่มานั่งรวมกันล่ะ เราจะได้ตังค์กันเท่าไหร่นะ ชักเคง758นะฮะซึ่งเงินค่อนข้างน้อยกว่าพิซซ่า ที่จริงก็พอๆกันนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้มันเงินมันยังน้อยอยู่นะ แต่ก็ประมาณ700ถึง900ประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวเราจะพาส่งไปอีกรอบนะเพื่อรอ คุณก้องอยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อ
แถวเนี้ย แท็กซี่เต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับ
ใช่ครับ มึงจะรับบริการอะไรเยอะแยะครับ ใช่คุณเคยบอกไอ้ roleplay เกมนี้มันดีกว่า roleplay อื่นยังไงครับเนี่ย
อะไรนะ
roleplay ของเซิร์ฟนี้มันดีกว่า roleplay ของเซิร์ฟอื่นยังไงครับเนี่ย
อ๋อคือ ไม่จะไม่จะแต่ละอาชีพไม่จำเป็นต้องช่วยกันครับ
ยังไงครับ
ก็คือสามารถทำคือไม่จำเป็นต้องการผู้เล่นคนอื่นในการทำงาน
อ๋อโอ้ คือหมายถึงที่คุณพูดหมายถึงไอ้ roleplay ของเซิร์ฟอื่นเนี่ยคือถ้าเป็นแท็กซี่เนี่ยคือคุณต้องโบกแท็กซี่ แล้วคนที่เป็นอาชีพแท็กซี่ก็ต้องมารับคุณใช่ไหม ประมาณนั้นป่ะ
ใช่
อ๋อ แต่นี้มันใช้ AI แทนในการส่งอะไรอย่างนี้ งั้นถ้าเซิร์ฟนั้นมันมีคนเล่นน้อยก็จบเลย
ครับ ถ้าผมไม่อยากขึ้นแท็กซี่ผมก็ไม่โบกและแท็กซี่ก็ไม่มีงานทำ
<laughs> โอเค เสร็จไป758นะ ก็คือเกือบได้เกือบพันน่ะแต่ว่า ถ้าจะถามว่างานพิซซ่าดีกว่าไหมดีกว่าครับ พื้นที่ใกล้กว่าด้วยนะฮะโอ้ อาชีพนี้นี่คือ ถ้าคุณอยากเร็วเนี่ยก็ ใช้อาชีพถ้าเร็วเร็วกว่ามันนี่อาชีพนี้มันเร็วกว่า ไอคนส่งพิซซ่านิดนึงเพราะว่ามันได้ขับรถแท็กซี่นะฮะ แค่นั้นแหละโอ้ ถ้าพิซซ่ามันจะขับเวสป้านะฮะอย่างที่คุณเห็นตอนแรกๆนะฮะปิดประตู ปิดประตู ปิดประตูแบบขั้นเทพ ใช้ลมในการปิด <laughs> ใช้การหัก โอ้เย เอ้ย อะไรวะ บ้าไปเนี่ยเอา โอเคเราจะมาทำอาชีพต่อไปกันเลยนะก็คือ เมดิกนะฮะคืออาชีพพยาบาลนั่นเองนะครับ ก็ สัญลักษณ์ของมันก็คือสัญลักษณ์ พยาบาลนั่นเองนะฮะ ง่ายๆเลยไม่อะไรมากนะเดี๋ยวสปาวรถมาก่อน จักรยานคู่ใจของเรา ซึ่งอาชีพนี้ต้อง ไปหาคนตายนะ ก็คือ AI มันจะนอนตายอยู่แล้วก็ ลงรถแล้วก็เดินไปช่วยปั๊มหัวใจเขาเนี่ยแล้วก็ได้ตังค์ละ โอเคเดี๋ยวเราจะ พาไปนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมที่โรงพยาบาลนี้มันต้อง มีคนกองอยู่เยอะๆๆๆแปลกๆนะ นี่ปุ๊บ กด start the job นะฮะรถก็จะอยู่นี่นะฮะ แล้วก็ขึ้นรถกันตามปกตินะฮะ ปอกปอกโอ้เย่ เนี่ยก็จะมี ตัวสีเหลืองๆนะสีเหลืองๆคือคนที่กำลังตายอยู่นะฮะ กำลังแบบใกล้ตายแล้วอะไรประมาณนั้นนะก็เราก็ต้องไปช่วยเขา ซึ่งเพื่อนด้านหลังก็ไม่มีนะจะให้ช่วยทำไมวะ ไอ้วันนี้ ตัด เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย อะไรครับอะไรครับ โอเค คุณน้องอาจจะมีปัญหาพูดไม่ได้นะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ แต่คุณก็ตามผมมาแล้วกัน นะ <laughs> อยู่ดีๆครับอยู่แน่นๆนะแน่นๆ เมื่อเรามาเจอคนตายนะแล้วก็ เดิน ลงรถปุ๊บ แล้วก็ มาช่วยเราก็เดินมาใกล้ๆนะมันก็จะปั๊มหัวใจอัตโนมัตินะ นี่ได้872นะฮะ โอ้โห คุ้มกันเลยทีเดียวหรือเปล่า นะ โอเคครับเราจะให้คุณก้องขับไปนะฮะ ลืมไปครับคุณก้องขับไม่ได้นะฮะ ไม่ใช่อาชีพนะฮะคือถ้าสมมุติว่าคือแบบ เกมนี้ <laughs> มันเสียอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่า คืออาชีพไหนอะถ้าเราไม่ได้อาชีพนั้นเราก็จะขับไม่ได้เราจะไม่สามารถทำอะไรกับอาชีพนั้นได้เลยนะสมมติว่า เราไปเจอเวสป้าเอ้ยเราไปเจอไอ้รถพยาบาลเนี่ย ยืนเอ้ยไม่ใช่ลอยอยู่นะแบบกำลังนั่งอยู่นะเราก็สามารถ เราจะไม่สามารถขับไปขับด้วยนะไปขับได้นะฮะโอเค กูพูดอะไรก็ไม่รู้งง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 นั่น <laughs> โอ้ยลำบากไหมครับคุณ เอา โอเคครับ เราจะขับช้าๆนะ เราจะไปทำอาชีพอื่นต่อไปกันเลย <laughs> มึงมาทำอะไรเนี่ยรถกูเนี่ยคุณนอนไปครับ ตักลมไปแล้วกัน ช่วงนี้ในอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบมากๆนะคือแบบ มันแม่งร้อนที่มันอยู่ดีมันก็ร้อนชิบหายแล้ว บ้านคนเป็นอะไรครับ
เปล่าครับมีคนมาครับโทษที
อ๋อ
ครับโอ้ยอากาศเย็นเสียวไข่มาก
สู่ความเมืองบางไกลโพ้นไป
ไอ้ ผมเกือบตายคุณรักษาผมหน่อยดิ
<laughs> งั้นคุณตามผมมาเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งครับอ่ะเดี๋ยวผมมีวิธีนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นี่ บายเพื่อน อ้า
<laughs> คุณมารถพยาบาลกับผมดีกว่า
อ้าวไทเทเนียมครับเอ้ยไอชีวูครับ
นะครับ
ช่องแดนครับ คุณก็เปิดเดี๋ยวไม่ใช่เหรอ
อ๋อ apart what you say
รับโพลิสรอเลยดีไหมเนี่ย
คุณรอแล้วโพลิส แต่อาชีพโพลิสนี่ผมจะไม่สามารถบอกได้นะว่ามันดียังไงอะไรเงี้ยนะ
เน็ต
โอเค In love life
ถ้าโพลิสมันทำงานยังไงครับ
คือ police เนี่ยเราก็จะไปที่ไอ้ที่มันเป็นสัญลักษณ์ ตำรวจนะฮะเพื่อทำการ ทำงานนั่นเอง ซึ่งเราจะทำงานได้เราก็ต้องไปที่ wanted นะไอ้เนี่ยดอกไอ้เนี่ยเขียนคำว่า wanted ปุ๊บก็จะมี ผู้ต้องหานะให้เราไปฆ่านั่นเอง นะครับ
แต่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 
ตึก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 
โหไม่ไหวว่ะให้ไปฆ่าคนพวกนี้เหรอ
ใช่ครับ
มันก็งอนตายดิ
ไหนใครครับ อะไรอ่ะ โอ้โห
แบ็กวีเวอร์ได้ข่าวว่า มันพิมพ์บ่อยมากเลย
คุณเดี๋ยวผมทำ sweeper รอแล้วกันนะ police นี่ผมขอไม่บอกนะว่า มันยากไปนะครับคุณไปรับงานแล้วคุณก็เลิกงานซะนะครับ เพราะว่าคุณก็จะได้รถฟรีนั่นเอ๊ะได้ปืนฟรีนั่นเองครับ
แล้วเราต้องไปที่ไหนนะ
ไปที่สัญลักษณ์ตำรวจนะครับ ตรงนี้ครับนี่ แล้วก็จะไปทำงานต่อได้นะฮะ
สัญลักษณ์ตำรวจตรงไหนอ่ะ
ไอ้ที่เป็นสีน้ำเงินอ่ะ
อ๋อ ทำไมลงอ๋อนี่ ผมขอหัวใจกัน ใส่ว่าเป็นเพลงอะไรก็ย้อนกลับไปดูวินาทีที่ศูนย์นะครับ เขาจะ
เออ
นี่เพลงอะไร
ใช่ครับ แต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแท้นะเวอร์ชันที่แบบ original เลยไม่รู้ว่าคลิปผมจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ติดครับ
หลายเพลงมาก
แต่หนุกมากเพลงนี้แต่ผมไม่สามารถใช้ของแท้ได้
ใช่ครับ
ผมก็เลยใช้เวอร์ชันรีมิกซ์ซึ่งมัน ลดความมันลงมานิดนึง
ใช่ครับ แต่เวอร์ชันนี้มัน original เนี่ยมันสุดแล้วครับของเดวิด
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์ถุย
ใช่ครับ เดวิดเมกุสตาลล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 
ไปเอาปืนฟรีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมลืมบอกข้อดีของข้อกับข้อเสียในอาชีพ medic นะข้อดีนะก็คือ ไม่มีครับ ก็คือได้ตังค์พอๆกันอะได้ตังค์ประมาณ800นะพอๆกับพิซซ่าเลยนะ ข้อเสียก็คือ เนี่ย คนช่วยคนตายแต่ละคนอยู่ไกลมากครับเราไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เราแนะนำไปทำงานพิซซ่าดีกว่าครับ พิซซ่านี้ได้ตังค์เยอะแถมอยู่ใกล้ด้วยนะ เป็นไงครับได้ปืนฟรี
ไม่เห็นได้ปืนฟรีเลยครับ
กด E ครับ
มันไม่มี E ให้กดครับ
มันต้องมีสิ
เอาได้ละ เรียบร้อยครับ
หมุนครับหมุนอนาล็อกครับ
ไม่มีจำกัดเลยอะดิ
ใช่ 99อู้อู้อู้
ให้พีคุณก็ไม่ลดนี่นะ
คุณจะยิงอีกนัดดิครับนั่นมันเจ็บช้ำในครับมันช้ำใน
อ๋อ เสียนเวทป้ายางแตกนะ มันมีคนยิงยางไอ้ตำรวจนั่นนะที่ไล่ล่าผมมายิงเวสป้าผมยางแตกอ่ะ
จริงดิ
ผมก็เลยขับยางแตกแล้วผมก็ยังรอดจากมันอยู่ดีอะคิดดู แสดงว่าเป็นตำรวจที่เอ้าที่ไร้คุณภาพมากนะ คุณมีตังค์เท่าไหร่ครับผมจะโอนตังค์ให้คุณนะเป็นเงินสนับสนุนซื้อรถกระบะนะครับ
38,000ครับ <laughs> 38,000ครับ ไอ้
นี่
เฮีย
เท่สุดอะ
เทสัตว์เดี๋ยวคุณ
นี่โอ้โหเห็นไหม โอ้โหยางแตกไม่เท่กว่ายางธรรมดาอีก
ใช่โอ้
เหมือน มีบูทติดอะ
เออ
ปัญหาคือเบรกแล้วมันหลุด
<laughs> เบรกทีหลุดกรอบนะ
บูสเตอร์
เออใช่ถ้ามีคนมาเจอเราก็ทักทายละกันด้วยนะฮะ
ทักทายกันด้วยนะถ้าเห็นกล้องย่าหรือบิมซ่าล็อกอินมา
ใช่ครับ ตอนแรกคือหลังจากวันไอ้ที่เราอัพวันแรกไปก็มีคนมาแล้วพี่ก้องพี่ฟิล์มนะฮะ
ก็หนุกดี
เออก็ถามต่อว่าอีเดนสมาออกวันไหนนะ ก็เลยบอกไว้ว่าพอเหอะนะพอเหอะ
อินาซึมะผมขอพักว่างถึงแม้มันสนุกก็ตาม และอินั้นไอ้ Don't Starve ก็หนุกนะครับอินาซึมะก็หนุกอ้อหนุกทุกเกมเลยแต่ผมก็
ใช่
มาเล่นกับคุณบีม นะไม่ใช่เพราะอะไรหรอกกูเหนื่อยนะ
<laughs>
สัปดาห์หนึ่งโห อัพทียิ่งสัปดาห์นี้ผมโบนัสเลยครับอัพไป4คลิปนะ
ใช่คุณโหดสัตว์มากอะ แต่
ถ่าย Don't Starve ถ่ายเช้าต่อเที่ยงอัพเย็นอย่างเงี้ยโอ้โห แบบว่าคือต้องเข้าใจว่าไอการเล่นเกมการ cast เกมเนี่ยมันเป็นงานอดิเรกนะครับมันไม่ใช่ทำเป็นอาชีพโดยตรงอย่างใดเพราะฉะนั้นเราจะให้เวลาต่อพวกนี้ทั้งวันเลยมันก็ไม่ได้นะ
ใช่ แต่ว่าถ้าแบบถ้าเราสมมติว่าเราได้เราแบบถ้าเป็น partner อะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นก็ว่ากันไปอย่างนะแต่อย่างน้อยคุณก็ต้องมีอายุ18ปีขึ้นไปในการหาเงินผ่านมันเอ AdSense อยู่ดีนะ
ครับผมส่วนรายได้ผมก็ต้องรอต่อไปนะครับ
ใช่
สิ้นเดือนเมษายนเขาจะส่งมาว่าคุณจะได้ตังค์เท่าไหร่นะแต่ถ้าจะได้ตังค์จริงๆต้องรอ15พฤษภาคม
อ๋อเปิดเทอมครับ
ครับเปิดแบบเปิดเทอมปุ๊บไอ้แบบได้ตังค์ปุ๊บเปิดเทอมอะไรเงี้ย คือผมแนะนำว่า นะเรียนดีกว่า
ใช่
ถึงแม้คุณ
ช่วง
นะ
นะ ถึงแม้คุณจะอยากได้ตังค์หรือว่าทำอะไรก็ตามคุณก็ คุณเรียนไปก่อนนะครับ ถึงบอกถึงแบบเฮ้ยกูมีงานแล้วเว้ยกูได้งานแล้วกูได้ตังค์แล้วเว้ยอะไรเงี้ยแต่คุณก็ได้ตังค์ในอะไรที่มันน้อยนะคือ100วิวมันได้เท่าไหร่นะ
1,000 วิวได้ 0.1 มั้งครับ
1,000 วิว 1,000วิวได้ 0.1 ดอลก็คือได้3สตังค์นะฮะ คุ้มหรือเปล่าแค่นั้นนะฮะ
ดูก่อนว่ามันจะให้อัตราเท่าไหร่นะครับแถมโดนแดกไป60% 60% ของ 60%ที่จะได้ ตายไปคุณรับอาชีพแล้วเหรอ
<laughs>
sweeper นะ
sweeper ครับ
โยไค มันก็เก็บขยะไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่มันเป็นพวกดูดฝุ่นนะครับ
อ๋อใช่ไอ้นั่นมัน trash นี่มา
นี่ไงพูดปุ๊บมาเลย
ใครครับเนี่ย
sweeper ครับ
อ๋อ อ๋อจริงอะ sweeper ขับรถนั่นนะ
ใช่ครับ sweeper นี่จะมีสัญลักษณ์รูป S นะฮะ
เป็นการเลี้ยว
<laughs> เป็นรูป S นะอาชีพของเราก็คือหลักๆก็คือในการดูดฝุ่นทั่วทั้งเมืองนะฮะ ยังถามว่ายากไหมยากมาก
ซึ่งเป็นอาชีพที่แทบไม่มีใครทำเลยนี่หว่า
ใช่
มีแค่เรากับไอ้แอสอะไรอะ
asshole คนเล่นเริ่มน้อยลงเพราะว่าช่วงนี้คือตอนนี้ประมาณเที่ยงของเรานะก็คือเวลาจริงก็ของต่างประเทศก็ประมาณตีหนึ่งตีสองประมาณนั้นแหละ นะ
ครับ อ้าว Black Weaver is AFK ผมไปฆ่ามาเลยก็ได้เนี่ย
<laughs> Language Ambassador นี่คืออะไรครับ
อ๋อเป็นทูตทางภาษาครับหรือว่าให้แปลไทยก็คือล่ามนั่นเองครับ
อ๋อแล้ว Donator อะ
Donator ก็คือพวกบริจาคตังค์ให้เซิร์ฟเวอร์ครับ
แล้ว Moderation Team นะครับ
ก็คือทีมผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์
ง่ายๆว่าแอดมินนั่นเอง
ครับ
ส่วนเราก็คือ player กากๆคนหนึ่งนะ
นี่มันจุดในตำนานเนี่ย
จุดที่ part แรกเรามานะ เนี่ยคือไอ้ตรงนั้นหลายคนสงสัยว่ามันคือส้นตีนอะไรก็คือสมมุติว่าเนี่ยเรามาปุ๊บ รับงานฟึบกด E ฟับนะ ก็มันจะอยู่ ตรงนี้นะแล้วก็ขึ้นรถปั๊บปั๊บ ปุ๊บ ก็จะมีแถบสีน้ำตาลขึ้นมานะแถบสีน้ำตาลก็คือแถบ ไอ้ขยะที่เราดูดไปนะฮะคือถ้าให้สมมุติว่าเราเต็มปุ๊บเราก็ถอยหลังมาที่ จุดนี้นะฮะเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงครับอาชีพนี้
ก็คือขับไปเรื่อยๆทั่วทั้งเมืองครับ
หา
ขับเรื่อยๆทั่วทั้งเมืองครับ
ชิลเลยดิเนี่ย
ใช่ครับ
ขอให้ได้ตังค์2,000